เห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมครับ เทปูนไม่ได้จับระดับอะไรมาก แต่พอสุดท้ายมาปรากฏว่าเกิดแอ่งตรงนี้ครับ ก็เลยได้โอกาสว่าเดี๋ยวจะซ่อมตัวนี้ให้ดูนะครับ โดยการใช้ปูน self-leveling ปูนธรรมดาใช้ไม่ได้น้ำปูนธรรมดาใช้ไม่ได้นะครับ มันจะแตกหลุดหมด ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับเนี่ยเห็นเราจะเห็นขอบเขตของแอ่งเนี่ยประมาณนี้ลุงช่างจะขีดไว้ก่อน แต่เดี๋ยวต้องกวาดน้ำออกแล้วก็ทำความสะอาด ตรงนี้ทำให้ดูตรงลานจอดรถเนี่ยมันอาจจะไม่ซีเรียสไม่สำคัญ แต่ถ้าดาดฟ้าคุณเป็นแบบนี้นะครับ ต้องแก้ไขเลย ห้ามทิ้งไว้เลยนะ เพราะมันจะเป็นบ่อเกิดของการที่เหล็กเป็นสนิม ต้องแก้ ถ้าดาดฟ้าเป็นนี่ต้องแก้ตามที่เดี๋ยวจะเห็นรายละเอียดในคลิปนี้นะครับ นี่ต้องใช้แบบนี้ที่ปรับปูนปรับพื้นบาง หนึ่งถึงสอง มิล วิธีการใช้อัตราส่วนผสมนั้นหนึ่งถุงเราใช้น้ำ หนึ่งจุดแปด ลิตร เราจะผสมถึงถุงหนึ่งก่อนแล้วลองเทดู แล้วก็วิธีการคือใส่น้ำก่อน แล้วเทปูนใส่แล้วก็ผสม อันนี้คือ อ่าแม่นมาก หนึ่งจุดแปด นะช่างจะใส่ไปก่อนนะ นะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเทปูนลงไป แล้วก็ ใช้เครื่องกวน
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it.
ไม่ อันนี้มันไม่ใช่ self-leveling เป็นปูนฉาบ เดี๋ยวไปแก้ มันไม่ใช่เทแล้วนั่นมันเป็นปูนฉาบบาง แต่ไว้ซ่อมโครงสร้าง แต่ว่าแตกไม่แตกอ่ะเดี๋ยวลองมาฉีดน้ำดู ในว่าระดับยังนิดหน่อยอาจจะลดลงมาเลยนิดหน่อยโอเคนะ ก็ก็ก็แค่แค่เราไม่ต้องใช้ซื้อหินทรายใส่กระบะมาใส่ถุงปุ๋ยมา ใช้ได้ถ้าบ้านต้องมาทิ้งไม่ต้อง ยกเว้นไปเจอโฮมโปร แต่มันเนี่ยไป
อย่าลืมนะครับ ใครที่กำลังมองหาของหรือวัสดุที่จะมาซ่อมบ้านหรือแม้กระทั่งสร้างบ้านนะครับ ต้องที่นี่เลยครับ มีสินค้าครบวงจรได้มาตรฐาน ไปที่เมกะโฮมใกล้ๆบ้านคุณเลยครับ